โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เกมที่ผมได้ทำลงแข่งไปนะผม ซึ่งก็เป็นระยะเวลาประมาณ 3 กว่าเดือน น่าจะประมาณ 3 เดือนนะผมที่ ผมได้แจ้งภายในช่องไปนะผมว่า ช่วงนี้ติดแข่งนะผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปสอน tutorial ที่ มีคนมาขอนะผมซึ่งก็มีเยอะมากเลยที่ขอไว้แล้วผมก็ทำการ list ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค หัวข้อของเรื่องในวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือ การแข่งขันของผมเนี่ยก็จะจบภายใน น่าจะประมาณวันที่ 15 ผมก็จะตัดสิน ซึ่งตอนนี้เกมผมก็อยู่ในอันดับที่ 4 นะผม ก็ทุกคนก็สามารถมาสนับสนุนเกมของผมได้ผมโดยการเข้ามาโหวตเกมของผมนะผม ซึ่ง ในการแข่งขันเนี่ยผมก็ได้อะไรเยอะมากเลยนะผมที่ ทั้งเป็นประโยชน์ต่อตัวผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะผม ทั้งความรู้แล้วก็ connection ต่างๆ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีโหวตนะครับ ก็เกมผมก็จะอยู่ที่อันดับที่ 23 นะผม เป็นป้ายสีเหลืองแบบนี้ ก็สามารถเดินมาตรงประตู teleport แล้วก็กด E มันจะขึ้นplus แล้วก็ให้โหวตผม ซึ่งอันนี้ผมโหวตไปแล้วนะครับ ก็เราจะโหวตได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าไปเล่น map มาก่อนผม โดยการเดินมาชนแล้วก็สามารถกดโอเคเพื่อ teleport ไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ <coughs> จะพาเข้าไปดูตัว map คร่าวๆ แล้วก็ จะบอกถึงอนาคตในตัวเกมของผม ซึ่งผมจะพัฒนาต่อแน่นอน แล้วก็มีแผนว่าจะเอาเกมตรงเนี้ยไปเป็น tutorial สอนตั้งแต่เริ่มต้นไปยันจบเลย โอเค เดี๋ยวเราไปพูดคุยในตัวเกมเราต่อดีกว่าเนาะ โอเค นี่ก็เป็นการ teleport ไปนะผม ไปยัง map ของผมนั่นเอง ซึ่งก็ถ้าทุกคนอยากสนับสนุนผมตอนนี้นะผมก็ มาโหวตให้เกมผมได้นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าผมจะเปลี่ยน ไม่เชิงเปลี่ยนน่าจะแก้คอนเซปต์หลักของเกมนิดหน่อยนะผม โอเคเหมือนเดิมนะผมก็จะมียุคสมัยโบราณกับสมัยใหม่เนาะซึ่งผมคิดว่าโบราณเนี่ยผมก็ออกแบบไว้หมดแล้วมีโมเดลพวกเมืองอะไรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไปอยู่ในแนวของ roleplay ได้นะผมก็เลยคิดว่าอาจจะมีการแก้ไขแนวเกมให้มัน เปรียบเสมือนกับการ roleplay ทำงานใช้ชีวิตในยุคนั้นครับส่วนมวยไทยเนี่ยผมก็ยังให้มีอยู่นะแต่ก็อาจจะเป็นเหมือนอีเวนต์เหมือน เทศกาล ก็เหมือนอารมณ์มีลอยกระทงสมัยก่อนก็ต้องมีชกมวยอยู่แล้วก็มี ประเพณีอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับไทยนะผม ซึ่งมันก็ยังจะคงอยู่ในคอนเซปต์ของมวยไทยใน กิจกรรมการแข่งนี้ได้นั่นเอง ส่วนสมัยใหม่อนาคตเนี่ยก็น่าจะเอาเป็นการ roleplay ในชีวิตในปัจจุบัน ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ซึ่งระบบทั้งหมดภายในเกมเนี่ยผมน่าจะทำการรื้อทั้งหมดเลยนะผม ก็คือแก้ตั้งแต่ระบบเริ่มจนไปถึงสุดเลย เพราะว่าในการแข่งเนี่ยแน่นอนว่ามันมีเวลามาจำกัดนะผม แล้วก็โดยที่ผมทำคนเดียวผมก็ต้องทำการรีบทำระบบให้มัน ใช้งานได้นะผม ซึ่งก็ไม่ได้ค่อยคำนึงถึงประสิทธิภาพมันสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ซึ่งนี่ก็เป็นหน้าล็อบบี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอนาคตเราก็จะมีการอัปเดตขึ้นมา ส่วนผมก็จะไปทำDiscord มาผมเดี๋ยวก็จะมาแปะลิงก์เนาะ ก็จะเป็น Discord เกี่ยวกับ Community ของช่องผมนั่นเอง แล้วก็จะมีการอัปเดตของตัวเกมเข้าไปด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนว่าระบบภายในเกมตอนเนี้ยผมทำออกมามันไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพผม ก็คือในหลักในการใช้งานมันใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามันไปใช้กับระบบที่มันมีขนาดแล้วก็สเกลที่ใหญ่เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีบั๊กเยอะพอสมควร แล้วก็เราต้องมาแก้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะ แก้โครงสร้างของระบบทั้งหมด แล้วก็จะเปลี่ยนแนวด้วย เห็นไหมผมเข้ามาปุ๊บ หน้า GUI มัน โหลดช้ามากเลย แต่อย่างน้อยที่ก็ขยับไม่ได้นะผม ก็มีการป้องกันอยู่นิดนึง เพราะว่าที่ผมทำเนี่ยผมพยายามรีบทำส่งให้มันทันกำหนดให้แบบเกมมันดูมีอะไร แค่นั้น ส่วนประสิทธิภาพนี่ผมคิดว่ามันขอแค่มันทำงานได้ก็พอ โอเค ซึ่งผมคิดว่าโดยรวมองค์ประกอบของเกมเนี่ยมันเหมาะกับการ roleplay มากเลยแบบทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในยุคสมัยโบราณเนี่ย เพราะว่าผมออกแบบสเกลที่ใหญ่มากเลยเนี่ย เราก็สามารถเดินทางแล้วก็มีกิจกรรมอะไรเยอะมาก อาจจะอนาคตอาจจะมีอาชีพมีหมู่บ้าน สามารถขายของทำงานเลี้ยงสัตว์ ผมว่ามันต้องแบบสนุกแล้วก็ เอาไปเป็นทำพวก tutorial สอนระบบได้เยอะมากเลย ผมก็จะเริ่มสอนตั้งแต่แรก เช่น ระบบ Data หนุ่มที่การใช้ Data Service เนาะ เป็นการเก็บข้อมูลเซฟข้อมูลนั่นเอง เดี๋ยวก็จะมาใช้กับตัวเกมนี้เลยนั่นเอง ซึ่งโมเดลในเกมที่ผมก็เอามา modify ด้วยนะผม ก็เอามาจาก พี่ๆที่ผมได้ connection จากการทำเกมนั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกผมที่ทำเกมนี้ผมถึงว่าแม้ว่าผมจะไม่ได้อันดับ 1 หรืออะไรผมก็ไม่เสียใจหรอกครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมได้ map ที่มันมีคุณภาพมากๆเลย ทั้งแสงสีอะไรที่ผมจัดไว้ ผมรู้สึกว่าเราสามารถเอาไปสานต่อแล้วก็พัฒนาให้มัน เป็นเกมเกมหนึ่งได้เลยนั่นเอง ซึ่งผมก็จะมา เป็นตัวเกมในการสอน tutorial ระบบทุกอย่างด้วย ผมจะไม่กักเลย ถ้าผมรู้ระบบอะไรผมก็จะเอาไปลงสอนในช่องเรานั่นเอง ซึ่งหลังจากการแข่งเสร็จนะผมก็จะทำการ ทำคลิป สอนที่ทุกคนขอมาให้หมดนั่นเอง ก็มีคนขอมามากมายเลยผมหลายคอมเมนต์มากเลยที่ ขอให้ผมสอนทำระบบนู่นนั่นนี่ ซึ่งผมก็อยากทำมากๆเลยนะ แต่เนื่องจากว่าผมแข่งอยู่ก็เลย ยังต้องใช้เวลากับการทำเกมแข่งให้มันจบการแข่งขันก่อนนะผม ซึ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะวันหลังจากวันที่ 15นะผมก็จะไปทำ tutorial ให้นะครับผม ก็จะพยายามไล่ไปให้ครบนะผม เดี๋ยวผมพาไปดูเหมืองคร่าวๆของผมก่อนผม เนี่ยผมคิดว่ามันทำเป็น roleplay มันน่าจะดูดีมากเลยนะทุกคน นี่แล้วก็มีอยุธยาด้วยนะ ซึ่งตัวเมืองนี่ก็ใหญ่มากเลย โอเค ซึ่งต้องบอกว่าผมก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งกับการทำโมเดลแล้วไหนก็จะสคริปต์อีกนะผม ซึ่ง map ผมว่ามันมาได้ขนาดนี้ก็น่าจะ มากแล้วนะครับ โอเค นั่นไง bug เกิดใต้เรืออีก โอเค โอเคครับผมก็ <laughs> สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมตอนนี้นะผมก็ มาช่วยผมออกจากใต้นี้ก่อน <laughs> ไม่ใช่ ก็สามารถเข้าไปโหวตตัวเกมผมได้นะผมตามที่ต้นคลิปที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเกมของผมแล้วก็จะได้กลับไปทำคลิปสอน tutorial ให้กับทุกคนด้วยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันกับการสอนระบบของ map เกมนี้นั่นเอง ซึ่งน่าจะได้เห็นกันยาวๆเลยนะครับผม อาจจะเป็นแนว roleplay นะครับ ก็ใครที่สนใจทำเกมแนว roleplay ก็อย่าพลาดนะ โอเคครับ ก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็จะขอฝากเพื่อนๆผมที่ สนใจในการพัฒนาเกมผมก็ เห็นว่าสมาคม Metaverse เนี่ยเขาก็จะมี plan จัดการแข่งแบบนี้ต่อไปนะผม ซึ่งอนาคตผมก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะได้ลงแข่งหรือเปล่า แต่ก็ถ้าเกิดน่าจะหาทีมก่อนนะ เพราะว่าการทำเกมคนเดียวเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว ถึงทำเป็นทีมมันก็ต้องใช้ความสามัคคีกันอยู่แล้ว ซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมีโอกาสแล้วก็ มีเวลาเนี่ยก็แนะนำให้ลองไปลงแข่งดูนะผม แล้วก็จะได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็จะได้เรียนรู้ skill อะไรต่างๆ มามากมายเลย ผมว่ามันไม่มีอะไรที่จะเสียเลยนั่นเอง อย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลย ผมได้ทั้ง map แล้วก็ได้ทั้งความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นนั่นเอง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้จริงๆแล้ว โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ เอาผิดท่า โอเค บ๊ายบายครับ